ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง เด่นชัย วงศ์สามารถหลังจากแยกตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว ก็ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองด้วย แถมแววว่าเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวค่ะ
งานเพลงตอนนี้เตรียมไว้น่าจะประมาณ 3-4 ผลงานเพลงเหมือนกันที่ผมทำไว้ครับผมก็จะเป็นเพลงช้า2เร็ว2แล้วก็จะมีส่วนมากจะเป็นผมแต่งเองแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่อาจารย์บิ๊กวันกันทลักษณ์ที่อาจารย์งัวน้อยแกแต่งให้ทำให้เป็น produce ให้ครับเพลงหนึ่งแล้วก็อีก3เพลงผมเป็นคนทำเองหมดทุกอย่างครับผมตอนนี้ใส่เสียงอัดเรียบร้อยแล้วทำดนตรีเหลือแค่ mix เสียงนิดเดียวแค่นั้นเองครับอีกไม่เกิน2-3สัปดาห์ก็ได้ฟังกันแล้วครับผมครับ
มีการปรับลุคตัวเองใหม่ด้วย
ใช่ครับผมน่าจะมีการพวกการถ่าย MV หรือว่าอะไรก็น่าจะมีการปรับลุคเหมือนกันครับผมการแต่งตัวอาจจะแบบว่าเฟี้ยวๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับเป็นคนคิดคอนเซปต์แล้วก็เตรียมทุกอย่างเองหมดเลยครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับเด่นชัย วงศ์สามารถพร้อมด้วยวงใหม่วงน้องใหม่ด้วยนะครับวง Amazon นะครับแล้วก็ผลงานเพลงของเด่นชัยที่จะออกเร็วๆนี้ให้แฟนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจนะครับเด่นชัย วงศ์สามารถด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ว้าว รอชมลุคใหม่ของเด่นชัย วงศ์สามารถได้เลย เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง